ช่วง Rich Route สนับสนุนโดย CLC Thailand Center ศูนย์ฝึกอบรมการผลิตและจัดจำหน่าย อุปกรณ์ผลิตอิฐมวลเบาในระบบ CLC BC Block บล็อกมวลเบาสำหรับบ้านเย็น ก่อฉาบด้วยปูนทั่วไปได้ BC Event Rental ผู้นำด้านอุปกรณ์จัดงานให้เช่า อันดับหนึ่งของเมืองไทย BCR Express หนึ่งเดียวในเมืองไทย ขนส่งกระจายสินค้าทั่วประเทศ BC Warehouse พื้นที่โกดังเก็บสินค้ามากกว่า 10,000 ตารางเมตร ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล Glory Security ผู้จำหน่ายกล้องวงจรปิด IP Camera แบบไร้สายที่ดูได้ในสมาร์ทโฟน และตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์กาเลตจากประเทศสหรัฐอเมริกา ไทย YouTube หลักสูตรรวยด้วย YouTube Partner หลักสูตรที่จะสอนให้คุณเข้าใจการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน จากคลิปวิดีโอที่เราสร้างเองง่ายๆ ด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยังอยู่ในรายการ Life and Real แรงบันดาลใจของคน Gen Y ค่ะ และช่วงเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ กับช่วง Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจไปกับโอโจค่ะ คุณผู้ชมคะต่อเนื่องกับเมื่อวานเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะโอโจก็ยังอยู่กับกรรมการผู้จัดการบริษัท BC Event Rental ประเทศไทยจำกัด คุณไพลินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งค่ะน้องโอ
คุณไพลินคะยังต่อเนื่องจากเมื่อวานกันเลยค่ะเพราะว่าเห็นว่าที่
ค่ะ
BC Event Rental นะคะมีอุปกรณ์จัดงานให้เช่าอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คงจะยังมีอีกเยอะมากมายเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมใกล้จะปีใหม่แล้วแหมจะมีการแบบแหมปาร์ตี้กันบ้างมากมายเลยทีเดียวค่ะ คุณไพลินมีอะไรแนะนำบ้างคะ
ก็ BC Event นะคะก็มีอุปกรณ์ให้เช่าแบบครบวงจรนะคะสินค้าของเราก็แทบจะออกทุกตัวเลยนะคะแต่ตัวที่สร้างสีสันนะคะอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นพวกม่านน้ำแล้วก็น้ำพุดนตรีค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างปีที่แล้วนะคะได้ใช้ที่จังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งเป็นการสร้างบรรยากาศที่แบบดีมากๆเลยเพราะว่าที่นั่นจะเป็นงานดอกไม้นะคะคุณโอแล้วก็คิดดูสิมีน้ำพุดนตรีนะคะอยู่ในแม่น้ำแล้วก็เป็นไฮไลท์เปิดตัวด้วยนะคะก็คือผู้ชมเนี่ยจะยืนแบบท่ามกลางบรรยากาศที่แบบ
ค่ะ โอ้โห
บรรยากาศกำลังหนาวกำลังดีเลยแล้วก็ได้ชมน้ำพุที่เต้นระบำได้มันมีความสุขมากๆแล้วก็เราก็ภูมิใจมากว่าที่เราสร้างสีสันให้กับงานอีเวนต์นั้นได้อย่างดีมากเลยอะค่ะ
ค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่านะคะน้ำพุดนตรีนี่สร้างสีสันให้กับทุกงานเลยล่ะค่ะ แต่คุณไพลินคะน้ำพุดนตรียังทำอย่างอื่นได้อีกไหมคะ
ค่ะ อ๋อทำได้ค่ะที่ผ่านมานะคะก็นำไปเป็น backdrop นะคะให้กับศิลปินคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสายนะคะคือคุณตู่เนี่ยร้องเพลงอยู่ด้านหน้าแล้วก็มีน้ำพุดนตรีนะคะเป็น backdrop แล้วก็ขึ้นตามเพลงที่เธอร้อง
ค่ะ โอ้ ย เก๋มา
ใช่ค่ะแล้วก็ลูกค้าแล้วก็
ก
organizer พอใจมากชอบมากๆค่ะ
นี่คือสุดยอดเลยค่ะคุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะคะสำหรับน้ำพุดนตรีนะคะ แต่นอกจากน้ำพุดนตรีคุณไพลินยังมีอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะที่นิยมใช้ปลายปีก็คือจะเป็นตัวม่านน้ำนะคะ
ค่ะ
ม่านน้ำนี่ก็จะนิยมไปใช้ในวันที่5ธันวาคมนะคะเพราะว่าวันนั้นเป็นวันเฉลิมฉลองนะคะทุกคนก็อยากจะใช้อะไรที่มันต่างนะคะแล้วก็
ค่ะ
ม่านน้ำเนี่ยค่ะถูกใช้เพราะว่าเขาจะเอาไว้ใช้ฉายวิดีทัศน์นะคะพระราชกรณียกิจของในหลวงนะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ม่านน้ำจะทำให้มีความรู้สึกที่ดีไม่แข็งเกินไปแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรชุ่มฉ่ำเย็นแล้วก็ทุกคนก็
ค่ะ ชุ่มฉ่ำ
happy ในปลายปีอะค่ะ
ค่ะแล้วก็จะดูมีชีวิตชีวาด้วยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะก็เต็มอิ่มเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ให้เช่านะคะ จาก BC Event Rental เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ และก่อนจะจากกันไปช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็อยากให้คุณไพลินค่ะ แนะนำคุณผู้ชมในเรื่องของการต่อยอดทางธุรกิจค่ะ
สำหรับคำแนะนำนะคะสำหรับการต่อยอดของคุณผู้ชมนะคะอยากจะแนะนำว่าควรจะเริ่มต้นกับธุรกิจที่ตัวเองถนัดธุรกิจที่ตัวเองรักนะคะแล้วก็จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จเร็วและที่ดีที่สุดแล้วก็ตอนนี้นะคะที่พลาดไม่ได้คุณต้องทำผ่านโซเชียลค่ะซึ่งตอนนี้ทำธุรกิจค่อนข้างง่ายนะคะเพราะว่ามีทั้ง
ค่ะ
Facebook มีทั้ง LINE นะคะที่จะให้คุณได้ทำธุรกิจต่อยอดได้ง่ายเพราะว่า BC Event นะคะเริ่มต้นธุรกิจประสบความสำเร็จจากเว็บไซต์นะคะเราจะไม่มีการไปขายแบบข้างนอกส่งพนักงานไปเจอลูกค้า
อ๋อ
ทั้งสิ้นเปลืองนะคะ ทั้งเสี่ยงอันตราย ทั้งเสี่ยงรถติดหลายอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น BC Event เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีที่จะทำธุรกิจผ่านเว็บไซต์อยากจะแนะนำตรงนี้ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าทาง BC Event Rental ประเทศไทยจำกัดนะคะ ก็ประสบความสำเร็จโดยเริ่มต้นจากเว็บไซต์เนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราได้ความรู้ดีๆนะคะ จากทาง BC Event Rental มากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณคุณไพลินค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แต่คุณผู้ชมคะพลาดไม่ได้ค่ะ เรื่องราวดีๆแบบนี้ในช่วง Rich Route ท่องเที่ยวสไตล์ธุรกิจไปกับโอโจ ยังมีให้คุณผู้ชมนะคะ เวลาดีๆแบบนี้จันทร์อังคารทางช่องโลก้า TV นะคะ Life and Real ค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากจะติชมหรือว่าอยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเก๋ๆ ร้านอาหารอร่อยๆนะคะ ให้โอโจไปบุกแล้วก็อย่าลืมค่ะ SMS มาได้เลยนะคะ ที่หมายเลข 4560111 อีกครั้งนะคะ 4560111 ค่ะ คุณสามารถนะคะส่ง SMS มาหาเราได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกับช่วงดีๆ ช่วงหน้ากับ Expert Online ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ